โบเบญจวรรณโผล่ร่วมเฟรมแบงค์ พัชระ ชาวเน็ตแห่จับตาหรือจะเปิดตัวรักครั้งใหม่ ทำเอาขาเผือกร้องอุ๊ยด้วยความสงสัยลั่นโซเชียล หลังมีภาพร่วมเฟรมนักแสดงสาวโบเบญจวรรณที่บินไปเที่ยวพักผ่อนถึงประเทศอังกฤษและสกอตแลนด์กับแบงค์ พัชระ อดีตสามีของพิธีกรสาวนินาสุธิตา ที่พาลูกชายบินไป เข้าไปค่ายฟุตบอลที่ประเทศอังกฤษ ทั้งยังปรากฏภาพของสาวโบที่นั่งใกล้แบงค์ร่วมเฟรมกับกลุ่มเพื่อนของฝ่ายชายอีกหลายรูป นอกจากนี้โบยังลงรูปตนเองสวมรองเท้าผ้าใบคู่กับบุคคลปริศนารายหนึ่ง แม้จะไม่ยอมเปิดหน้าให้เห็นชัด แต่หลายคนคาดเดาว่า บุคคลดังกล่าวน่าจะเป็นหนุ่มที่เข้ามาทำให้หัวใจของโบกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้ง เพราะเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานั้น โบเปิดใจว่ากำลังศึกษาดูใจอยู่กับหนุ่มรายหนึ่ง เรียกว่าอยู่ในจุดที่สบายใจ แฮปปี้ ยังไม่เปิดตัว เพราะรอให้หลายอย่างลงตัวก่อน ซึ่งพอเหล่าคนในโซเชียลซูมดูชัดๆก็พบว่ารองเท้าของบุคคลดังกล่าวตรงกับรูปที่แบงค์ใส่ไปเที่ยวทริปนี้พอดี ประกอบกับก่อนหน้านี้ที่สาวโบได้โพสต์อะไรลงในโซเชียล แบงค์ก็เป็น เอฟ ซี ตัวยงตามกดไลค์รัวๆ ด้วยความที่โบและแบงค์ต่างโสดด้วยกันทั้งคู่ ทำเข้าทำเอาหลายคนอดลุ้นไม่ได้ว่าทริปนี้จะเป็นทริปเปิดตัวหรือไม่ เอฟ ซี บางรายถึงกับขั้นทำหน้าที่ตัวแทนหมู่บ้าน คอมเมนต์เชียร์สุดๆว่าถ้าใช่ก็แอบเชียร์อยู่นะคะ ทุกอย่างเป็นไปตามที่หลายคนคาดเดาหรือไม่ ก็คงต้องรอฟังคำตอบที่ชัดเจนจากปากของสาวโบและแบงค์อีกทีค่ะ